สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับที่ตากแดดอย่างนี้เพราะว่าให้มาดูคันนี้นะครับ สีเขาตอนออกแดดนี่สวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA YARIS นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว E นะครับนะครับ ด้านหน้านี่กันชนด้านหน้านะครับ ดำสลับแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ TOYOTA ขนาดใหญ่เลยนะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว E นะครับ ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้อยากให้ทำไฟตัดหมอกเราทำให้ได้นะครับ ลูกค้า มาไปดูด้านข้างนะ เนี่ยสีแดงนะออกแดดคือสภาพสวยเลย สภาพสีสวยมากๆนะครับ ด้านข้างของเขานะครับ เป็นแม็กสี silver แบบนี้นะครับ ยางเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนปีใหม่ๆให้นะครับ ลูกค้านะใช้งานได้อีกหลายปีแน่นอนนะเพราะเรา ทำยางปีใหม่ให้อยู่แล้วนะลูกค้าใช้ได้สบายๆนะครับ ลืมบอกไปเลยนะลูกค้าสำหรับราคาคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ และยังไม่พอเท่านั้นนะ โปรโมชั่นของเรามีทั้งโปรช่วยผ่อน แล้วก็โปรส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทด้วยครับลูกค้า ลูกค้าออกรถนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ ออกรถฟรีได้ส่วนลดแล้วนะครับ ยังมีโปรช่วยผ่อนให้ด้วยนะครับ มา ต่อไปนะก็กระจกนะครับ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แบบนี้นะ สวยๆ มีกันสาดมาให้แล้วนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ มือจับก็สวยๆเลยสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับ ลูกค้านะ สภาพดีมากๆนะ นี่สเกิร์ตด้านข้างก็มีติดมาให้แล้วลูกค้านะ ไม่ต้องทำเพิ่มนะ สวยๆแต่งครบมาให้แล้วนะครับ ไม่ได้แต่งแค่นี้มาดูด้านหลังกันด้วยนะ ที่แต่งครบสปอยเลอร์ก็มีให้นะครับ ลูกค้าสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ชุดแต่งนะครับกันชนท้ายนะครับ เป็นสเกิร์ตด้านท้ายแบบนี้สวยๆเลยลูกค้านะ บอกแล้วนะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนประมาณ หกพัน เท่านั้นนะ หกพัน นี้ลูกค้าจะเอาเป็นโปรส่วนลด ห้าหมื่น ก็ได้ หรือจะเป็นนะโปรช่วยผ่อนช่วยผ่อนสูงสุด สอง ปีงวดละพันช่วยไปเลยนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ออกรถศูนย์บาทไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ เพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มจริงนะครับ ผ่อน หกพัน แถมส่วนลดตั้งเยอะนะครับ ลูกค้า นะ นะครับ ก็ด้านท้ายของยาริสก็ค่อนข้างพอสมควร นะ ลูกค้าใส่ของได้ค่อนข้างพอสมควรเลย แล้วก็ใหม่กริบเลยลูกค้านะ รถของเราอย่างที่บอกไปนะครับ รถของเราคัดเก็บคัดสภาพมานะครับ รถสวยสภาพดียังไม่พอนะครับ ยังคัดประวัติมาด้วย ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ เราค่อนข้างจะคัดรถมาอย่างดีเลยครับ ให้ลูกค้านะสำหรับคนที่ดูรถไม่เป็นซื้อรถที่ RegentHome Car เนี่ยได้เลยนะครับ เพราะเราคัดมาให้แล้วนะครับอ่ะมาดูด้านหลังด้วยนี่ นะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด stream นะ อันนี้คืออุปกรณ์น่าจะถอดไปนะครับนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าออกรถเนี่ยได้ชุดอุปกรณ์ไปครบๆแน่นอนนะ นะครับ ลูกค้า นะรถสวยสภาพดีนะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ด้านนอกคือสวยครบมากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับว่าเป็นไง เริ่มจากเบาะกันเลยนะ เบาะคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ ลาย texture นี่ก็สวยมากนะ เป็นสีดำ เป็นสีดำตัด แล้วก็มีด้ายสีน้ำเงินเดินแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ดีไซน์ดีกราฟิกดีเลยนะครับ สภาพดีด้วยแล้วก็เบาะแน่นนุ่มนะครับ เพราะว่าลูกค้ารถปีใหม่เนาะรถปี ยี่สิบ นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะ ก็สภาพดีมาก เดี๋ยวเราดูทีละอย่างกันนะครับมาผมข้ามมาก่อน ผมเนี่ยค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ แต่ว่ายาริสก็ไม่ได้อึดอัดมากนะ นะ ก็ยังยืดแข้งยืดขาได้สุดๆนะครับ นี่สตาร์ทเลยนะครับ อืมนะครับ ทีละอย่างเลยนะครับ ลูกค้านะ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลยนะครับ พวงมาลัยของเขานะครับ พวงมาลัย power นะครับ multi function นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุเปลี่ยนช่องอะไรแบบนี้ได้เลยจากพวงมาลัยนะครับ นี่มีบลูทูธด้วยนะ รับต่อเอ่อรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับลูกค้านะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าลูกค้าได้รถที่สภาพดีไมล์น้อยไปด้วยนะครับ แอร์ก็ปรับแบบดิจิตอลได้เลยนะครับ เสียงอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ปรับเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถมีพอร์ต เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อะไรแบบนี้ได้ด้วย ใส่แผ่น ซี ดี ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลูกค้านะ มาเกียร์นิดนึง เกียร์ของเขานะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ขั้นบันไดนะครับ ค่อนข้าง smooth นี่นะ การเข้าเกียร์ถือว่า smooth มากนะครับ ระหว่างเปลี่ยนจากเกียร์หนึ่งไปเกียร์หนึ่งคือ smooth มากๆนะ ลูกค้าคันนี้นะครับ อาจจะยังไม่มีกล้องส่องถอยนะ ไม่มีหน้าจอไม่มีกล้องส่องถอย แต่ถ้าลูกค้าอยากได้นะครับ บอกเรานะครับ เรามีโปรโมชั่นเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยกว่า ห้าหมื่น บาทลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ในเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับโปร ห้าหมื่น ของเรานะครับ ก็ด้านหน้าสวยครบสภาพดีมากรถปี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ไมล์แค่ แปดหมื่น โลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงครับ สวยแค่ไหนไป เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะครับ เบาะผ้าสีดำสภาพสวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็นั่งค่อนข้างโอเคนะ ถ้าตัวขนาดผมเนี่ยก็นั่งได้ประมาณสามแล้วนะ แต่ถ้าตัวเล็กกว่าก็ได้สี่คนได้สบายๆนะครับลูกค้า ก็ด้วยตัวรถที่เขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับทำให้ระบบถ่ายเทในในห้องห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างจะเย็นนะครับ แอร์จากด้านหน้าเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับลูกค้านะ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับ ลูกค้าอย่าลืมว่าคันนี้นะเครื่องพันสองครับ ก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ ลูกค้าสามารถเติม อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้ด้วยนะสำหรับเครื่อง Eco Car เครื่องแค่พันสองแบบนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ได้เลยนะครับแถมมีโปรช่วยผ่อนถ้าลูกค้าใช้โปรช่วยผ่อนนะคันนี้ผ่อนมัน ห้าพัน เองนะครับลูกค้านะแนะนำเลยว่าคันนี้คุ้มจริงดีจริงเดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นอีกทีกันหน้ารถครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA YARIS นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับเป็น YARIS ATIV นะตัวนี้เป็นซีดานสี่ประตูนะครับราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะครับโปรโมชั่นของเรานะครับตั้งแต่เดือนเมษายนนี้นะครับบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรส่วนลดกว่า ห้าหมื่น บาทครับหรือลูกค้าจะเลือกเป็นโปรช่วยผ่อนนะครับช่วยผ่อนสูงสุดสองปีงวดละพันช่วยไปเลยนะครับถ้าคันนี้ผ่อน หกพัน เท่ากับลูกค้าผ่อนแค่ ห้าพัน เท่านั้นครับลูกค้าถ้าลูกค้าชอบนะครับรถมือสองสวยๆสภาพดีของเรานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตาม channel ของเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรคันไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ